ไหนพิมพ์อยู่ตรงไหนพี่พี่พี่โกรธแครนมากเลยโกรธแครนเฮ้ยไอเด็ก
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ส่งพิซซ่ามึงมานี่ โอ้โอ้กูเป็นสัตมาบอกว่าโอ้ยพี่ดูดิโอ้รถเขาช้าเลยอ่ะอยู่กับหนูสมศรีเช่นเคยนะจ๊ะใครนี่ เดี๋ยวว่าเอาตำรวจมาเถอะพี่ โอ้ชายคนนี้เขาออกกำลังกายทุกวันเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง เขาต้องการที่จะเป็นชายล่ำและชายเหนือชายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบทบทมันเริ่มแปลกๆเออเขาต้องการที่จะกลายเป็นชายล่ำที่สุดในโลกเขาออกกำลังกายที่นี่ทุกวันวันละยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันแปลกๆแล้วนะ
นี่มึงไม่พักเลยเหรอ แล้วแล้วใครขี่รถอะไร
ดิฟดิฟ
เออพี่มาดูชายคนนี้ดีกว่าพี่นี่ไงเอ้า
ไหนไหนไหนไก ไหนฮะ เลิกเร็ว
พี่อีกแล้วพี่อีกแล้วมีแต่คนล่ำๆ
คนนี้คนนี้เฮ้ยพี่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 ดูนี่พี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อืม ไหนอะไร
เราต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งพี่
เออใช่
ผมจะจิ้มมือไอ้ขอขอ
อืมพี่อยากจิ้มพี่อยากเออพี่อยากชี้เหมือนกันอะชี้ยังไง
นี่นี่นี่กดกด B กด B กด
กดเบียร์อ๋ออ๋อดีอะ
B จะนี่นะจิ้มจิ้มพี่
เฮ้ยมึงอะ มึงอะออกกำลังกายเยอะเกินไปแล้วมึงอะเฮ้ยมึงจิ้ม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 ยังไงอะมันจิ้มไม่ได้อะจิ้มจิ้มตูดจิ้มตูด
จิ้ม จิ้ม จิ้มตูด
จิ้มจิ้มอือชิดใกล้มาก ดูแบบชิด
ผมขอจิ้มหน่อย
ดูดีกว่าพี่ว่าท่าทางแอนิเมชันเขา
โอ
inspiration มาจากของจริงป่ะโอ้โหต้องยกให้เลยอกด้วยนะประเด็นอ่ะอืมโอ
้ อืม โอ้
เกเร้ว่ะชาวเกเรว่ะเฮ้ย
เกเรจริงเกเรจริงเลย
เกเรเกเรยกกล้าม ยังไม่พักเลยแล้วเอาเอาอีกคนหนึ่งหายไปแล้ว what พี่เอาปืนเอเรียนมาจากไหนพี่พี่พี่ขอหน่อยพี่เดี๋ยวเราจะไปตามหาอ่าผู้เล่นคนอื่นก่อนนะครับอุ้ยรถดอมนี่หว่าพี่พี่เป็นวินเบนซิต
รถดอม
พี่โอ้ยรถพี่ ว้ายเอาพี่ตกแบบพี่ตกแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอาตกเป็น
พี่พี่ตก
ไก่ตกมาไปเลย
ตกแบบไปเลยเกมดีคุณภาพดีนี่นี่ทำแบบพี่ซีดดีกว่าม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 า
พี่พี่ พี่รถรถคันขาวนี่ เอ็น พี ซี หรือคนแท้พี่
น่าจะคนแท้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะฮะ โอ้จะอ๋อ
ยังชอบเลยปืน ไปนู่นแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเอามันพี่
ไปนู่นแล้วอุ้ยอุ้ยเอาเอาใช้โอ้เย่แย่แล้ว
เฮ้ยซีซานเนี่ย ซีซานโลเพรน
โลเบรโอ้ติดดาว
ติดดาวไว้พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งสินะเอาปืนเอเรียนใส่มันพี่เอเรียน
มันไม่มันมันใช้ไม่ได้ตอนนี้ใช้ไม่ได้ เออ What the fuck
มันเบรกมันมันรู้ดีพี่มันรู้งาน
ไหนไปหาผู้เล่นนี่มันคือสีแดงพี่ล่าค่าหวนนะล่าค่าหวนน่ะ
โอ้โหข้าหวนเหรอมันติดข้าหวนเหรอแสดงว่าพี่ก็ติดสินะไป
เออน่าจะประมาณนั้นน่ะยิ่งยิ่งสีแดงอ่ะผมได้เก้าพันจากการล่าค่า
วู้
<laughs> เกือบ
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อน
โอ้ไปเปลี่ยนชุดโอ้โอ้โอ้ปาดหน้า
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อเมื่อกี้อะไรพี่
ฮะ
what
อะไรวะ
กูเจอผี
พี่ ชายผู้นั้นที่ติดไฟแดงอยู่พี่
ฮะฮะ <laughs> พี่หาเสื้อดีๆใส่ก่อน
เนี่ยผม
มีเสื้ออะไรบ้างอะ
ผมใส่ชุดมาเฟียนมีมาเฟียน
โอ้โหนี่มันซูซับเปอร์พังนี่วะ
เฮ้ยทำไมผมเลือกชุดไม่ได้วะอ๋อนี่ไงโอ้โหราคาหมื่นหนึ่งได้กางเกงในตัวเดียวเนี่ยนะ
อ๋อ
พี่ผม
ชิงเชียงช่างชี <laughs> ซื้อได้ไหมได้แล้วนี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไปเฮ้ย มันมีคนมาพี่พี่จะไปกับมันพี่จะไปกับมัน
ฮะ
เออ <laughs> พี่ตามพี่มาเอากูติดดาวไอ้เวรเอ้ยพากูมาติดดาว <laughs> ดูดิมันพยายามให้พี่ขึ้นรถให้ได้อะ ไม่เพื่อนไม่ไม่ไม่กูไปละไอ้เวน
ใน พี่ผมมาแล้วผมขี่ขี่กุตต้า
ไปเจอกันที่ยิมพี่ หลบก่อนหลบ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 
ปิกปิก
เฮ้ยอย่าเรียกตำรวจมาดิ
ปิกปิก รอแล้วเนี่ยรอแล้วเนี่ย
มันขี่รถมาแล้วมันขี่รถมาแล้ว
ปิกปิก ใครอะ
ตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจวิ่ง
โอ้ยแม่งเห็นว่ะโอ้ยอือ
What the fuck เออไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้ยโอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วมึงมาสักหมัดเถอะนะ
เออตำรวจตำรวจตำรวจพี่พี่
อ้า
โอ้เนี่ยกายยิมกายยิม
เฮ้ยพี่อยู่ไหนเอออย่าขี่รถเข้าไปอย่าขี่รถเข้าไปมันจะออกไปหมดเออ
นี่ไง
เฮ้ยพี่
มาแล้ว
พี่มาดูดิพี่
ฮะ
พี่มาดูผู้หญิงคนนี้พี่
ไหนวะ
Oh my god Oh my god <laughs> วิวัฒนาการบีวิวัฒนาการ
โอ้โห แข็งแกร่ง ฮะ โอ้ที่นี่มันไม่มันเป็นที่ที่รวมทุกทุกอย่าง
โอ้ดูดิดูป้าคนนี้สิโอ้ดูป้าคนนี้สิพี่อือดูป้าคนนี้สิ
โอ้โห นี่มันหุ่นผู้ชายหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่พี่ What the hell พี่ <laughs> ดูผู้หญิงผมสั้นคนนี้ดิ
โอ้ อื
What the
ม บึ้มบึ้ม
มุมเบิ่มเลยเฮ้ยทำไมมันมีแต่ผู้หญิงวะ
บึ้ม ผู้ชายนี่ไงผู้ชายทางนี้ผู้ชายทางนี้
โอ้ผู้ชายวิดพื้นอ่ะดูผู้ชายคนนี้จะวิดพื้นได้กี่ทีพี่อ่ะนับเดี๋ยวนับช่วยกันนะอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้
สี่ห้าเอ้า พี่พี่นับอยู่ เอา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 เออลองเชิงมวยพี่อย่าใช้ปืนพี่อย่าใช้ปืนอ่ะลองเชิงมวยดิ
เฮ้ยโอ้ ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แต่เขาโดดดุ้นไปแล้วโดดหนีไปแล้ว
เข้ามาดิเข้ามาดิก็เข้ามาดิเฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้มันสั่นได้อ่ะฮะฮะอะไรนะ
เฮ้ยสะ
เออเอาพี่ทำไมทำไมเดี๋ยวพี่เอา
โอ้ย เฮ้ยวงการมวยปั้มต้องสั่นสะเทือนเว้ย
แล้วมึงอะไรล่ะฮะเฮ้ยเฮ้ยมันลุมพี่ช่วยด้วยโอ้พี่ทำอะไรลงไปเนี่ยอือ
วงการมวยปั้ม
โอ้หน้าหน้ามันโหดจังว่าหน้ามันโหดมากพี่เอออะไรเอามันพี่
วัยรุ่น boxing
วัยรุ่น boxing ว่ะเออเออมันสนใจสิพี่เออ เออวุ่นวายชิบหายเลย แล้วมึงอะไรอ่ะฮะนี่ boxing ไง boxing ไงมึงมึงรู้จักปะ
โอ้
มึงรถไฟเอมามาดิ ไม่ได้กลัวนะแต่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 
ลืมลืมไปเอ็ม
เรียบร้อยกูติดดาวเออ
ไม่เล่นไฟเอ็มไว้
เรื่องติดดาวนี่ต้องยกให้พี่จริงๆเลยนะเนี่ย
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เออไปแล้วมึงทำอะไรกูไว้มึงเจอกูแน่กูจะเสยตูดมึงมานี่ เอ้าโอ้เกือบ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 อ้าว what the fuck
โอ้ย ยิงเอาเอารถมานี่
อย่าให้พี่ได้ปืนเอเรนนะพี่นะ
เอาก็ซื้อไปแล้วนี่คราวที่แล้วก็ซื้อไปแล้วนี่
มันไม่ใช่เซิร์ฟนี้ไงพี่
ไม่มันก็เซิร์ฟเซิร์ฟทุกเซิร์ฟไปแหละกด Q ไอ้นี่ดูกด Q
คิวทำไมอะ
ลงลงไปกด Q ลงลงไปกด Q นี่เออกด
เอาแล้วพี่ติดดาวโอ้
อ่ะลงไปกด Tab แล้วก็ไปที่ปืนพกอ่ะแล้วก็เลื่อน scroll เมาส์ดูมันมีอยู่
อ๋อพี่เจอแล้ว
เราไปหาผู้เล่นเอ้ยมีผู้เล่นอื่นอยู่ใกล้เรานี่อยู่ตรงนี้กายยิมนี่เลย
อื มเสร็จเราละ ไอ้ตู้นี้มันทำได้ไหมเนี่ยเฮ้ยได้ว่ะขายไส้กรอกอะไรงี่เง่ามึงอ่ะ
อืมไปไปดูหน่อย แล้วก็ไปยิงเขามั่วเลย
พี่เอารถมอเตอร์ไซค์มาจากไหน
เออมันอยู่แถวนี้แหละพี่โอ้ย
<laughs> พี่แมนเหรอ
เออเขาเขาถือปืนเขาถือปืนโอ้ยเขายิงผมพี่จัดการมันพี่มันยิงผมแล้ว เอาปืนเอเลี่ยนยิงมัน
เฮ้ยเฮ้ยมันเอา
โอ้ยไอ้ปืนเอเลี่ยนเออ
นี่ไอ้เวนนี่ไอ้นี่ไอ้มึงอะ
ยิงยิงซ้ำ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 
เอ้ยพี่ซ้ำไม่ได้พี่ซ้ำไม่ได้เออเรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้พี่เห็นอะไรพี่ทำอะไรกูไว้มึงทำอะไรกูไว้มึงเจอกูแน่ไอ้เปรตมึงเออเว้ยไม่ได้ว่ะเออพี่ยิงพี่ทำไม นี่ไง นี่ไงชิบหายมึงอะ นี่ไงธรรมชโย นี่ไงเรียบร้อย
เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แล้วแล้วพี่ก็โดนตำรวจพี่ สวย
Steal steal my girlfriend ตัวประกันไงตัวประกันไง
โอ้ไม่ respawn แบบธรรมชาติเออ